ค่ะ ขณะนี้เราเห็นพระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลองณวัดสุวรรณภูมินะคะ และเห็นอะไรด้วยทัศนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะ สิกขานุตตริยะ ปาริจานุตตริยะ อนุสตานุตตริยะ สังเกตไหมคะ เห็นอะไร เห็นสัตว์อบายนะคะกำลังโผผิน ซึ่งเขามาทำอะไร ทำกุศลหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ เขามาทำปาณาติบาต เนื่องจากว่านกกระยางนั้นกินปลาเป็นอาหารนะคะ ฉะนั้นการดำรงชีวิตของเขาเหล่านี้จึงเป็นไปด้วยบาปค่ะ เยี่ยงเดียวกับบุคคลผู้ไม่มีศีลนะคะ ก็ทำบาปเป็นอาจินด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ แล้วแต่ว่าอกุศลเหล่าใดจะเป็นไปค่ะ ฉะนั้นเราทั้งหลายควรสำรวมระวังนะคะ ในเจตนาต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ กายเคลื่อนไหวไป เป็นไปเพื่อเกื้อกูลต่อมรรคผลแค่ไหนนะคะ ในอิริยาบถบัพพะ